อ่ะทีนี้สวัสดีนะครับอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ มีมือใหม่หัดขับไหมครับ มีไหม
หมายถึงอะไร
ก็คือ พื้นฐานในการค้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีผมมีพื้นฐานมาให้ก่อน สำหรับ แนวทางในการค้นพวกฐานข้อมูลที่เรียกว่าออนไลน์พวกนี้ครับ อาจารย์สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับฐานยี่ห้อไหนก็ได้ ตรงนี้จะดูไหมครับ เป็นพื้นฐานนะครับ
พอดี ก็ สมมติผมรู้จักเฉพาะไทยบิสแบบนี้นะ
อ่า
แล้วถือว่ามีพื้นฐานไหมครับ
คือความหมายผมคือเทคนิคในการค้นนะครับ มันจะมีเทคนิคสำหรับถ้าเราอยากจะเป็นนักค้นมืออาชีพนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้ผมก็จะแนะนำตั้งแต่ วิธีการเตรียม keyword keyword มีกี่ประเภท เรากรองข้อมูลยังไง วิเคราะห์ข้อมูลยังไงว่า เวลาเราได้ข้อมูลมาแล้วหนึ่งร้อยเชื่อมันนะครับว่าอันที่หนึ่งดีกว่าอันที่สองเราวิเคราะห์ยังไง อันนี้จะดูไหมดูไหมครับอ่ะ อ่ะ ทีนี้อันนี้เอาไปประยุกต์ใช้กับฐานข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ โดยหลักการสืบค้น ผมไม่ใช่บรรณารักษ์นะครับ ก็คืออยู่ในสายวิชาชีพในการค้นเนี่ย มันก็จะมีสำหรับผู้ใช้จะมีอยู่สี่เรื่องด้วยกัน ก็คือหนึ่งเรื่องของการสืบค้นนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะคำค้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือแบ่งออกมาเป็น keyword กับแบบที่สองเรียกว่าเป็นแบบ concept นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเขาทำยังไงกัน อันที่สองนะครับก็คือเวลาเราค้นข้อมูลมันได้แล้วเนี่ยเหมือนเราได้น้ำมันดิบมายังเติมรถยนต์ไม่ได้ เราต้องมากรองข้อมูลให้ได้อย่างที่เราต้องการเช่น อาจารย์ต้องการข้อมูลไม่เกินกี่ปีย้อนหลัง สังคมศาสตร์อาจจะสิบ วิทยาศาสตร์อาจจะห้าอะไรพวกนี้ ตรงนี้เราเรียกว่าการกรองข้อมูลนะครับ ว่ามันตรงกับที่เราอยากจะได้ไหม เสร็จแล้วพอเรากรองจนเหลือหนึ่งร้อยห้าหรือห้าสิบ เรารู้ได้ไงว่าอันที่หนึ่งดีกว่าอันที่สองเราต้องมาดูการวิเคราะห์ว่าผลที่เขาเรียงมาให้เราเนี่ย เขาเรียงแบบไหนเรียงแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เรียกว่าการวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อเราเจอข้อมูลแล้ว เราก็ต้องดูว่าเราจะพิมพ์ออกมาได้ไหม แล้วก็บรรณานุกรมเรื่องใหญ่ก็คือเอาไปเขียนอ้างอิงยังไง เพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีแบบสำเร็จรูปที่เรียกว่าเป็น เอ พี เอ สำเร็จรูปอะไรพวกนี้ กับไม่มี ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะพาไปที่แหล่งที่มันทำสำเร็จรูปให้ โดยเอาบางรายการของเขตข้อมูลอะไปค้นหาต่อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะเชื่อมโยงกันไปหลายๆอัน ทั้งฐานในวันนี้แล้วก็ฐานที่มีประโยชน์ในเรื่องอื่นด้วยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าการจัดการข้อมูลอ่ะทีนี้เรามาดูทีละข้อนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียม keyword ก่อน เพราะฉะนั้นการค้นเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ตั้งแต่แรกแล้วครับก็คือ keyword หลักการในการค้นก็คือความหมายว่าทำยังไงเพื่อให้ค้นได้ในเรื่องนี้ให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ เช่นอาจารย์อยากจะค้นเรื่องของเพศหญิงเนี่ย คำว่าเพศหญิงมันไม่ได้มีคำว่าผู้หญิงคำเดียวที่หมายถึงว่าเพศหญิง ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มใช้รู้จักหา synonym นะครับ คำว่า synonym ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ครอบคลุมในความหมายนี้มากที่สุด เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคในการหา synonym ให้เบื้องต้นก็คือคำที่มันเป็น general term หายังไงนะครับ ส่วนในการค้นที่ดีเริ่มอะไรไม่ถูก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ใช้คำนามเป็นหลัก เนื่องจากว่าระบบฐานข้อมูลที่ค้นแล้วเจอเนี่ยเขาจะใช้ระบบ index คำเหมือนกับหนังสือครับ มันจะมีท้ายเล่ม ฉะนั้นท้ายเล่มมันจะบอกว่าหน้านี้ปรากฏอยู่ที่หน้าไหนบ้าง ปกติเวลาเราอยากจะดูว่าคำนี้อยู่ที่หน้าไหน เราจะพลิกไปที่ด้านหลัง แล้วมันจะบอกเลขหน้าให้ว่าคำนี้อยู่ที่หน้าไหนบ้าง ไอ้ฐานข้อมูลก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่มันค้นแล้วเจอก็คือมันมี index ส่วนชื่อเรื่อง index ส่วนชื่อผู้แต่ง index ส่วน abstract แล้วก็แบบในส่วนของเนื้อหา เพราะฉะนั้นคำพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคำนามเป็นหลัก เราก็จะใช้แบบคำนามเป็นตัวตั้งต้นนั่นเองนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็น keyword เป็นคำคำ ส่วน keyword แบบที่สองนะครับ เราเรียกว่าเป็น concept เดี๋ยวผมมีตัวอย่าง concept มาให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง concept นะครับ ลักษณะของ concept หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็คือเขียนเป็นเรื่องขึ้นมาแบบนี้ครับว่าเราอยากจะได้เรื่องอะไรเนี่ยเขียนเป็นโจทย์แบบนี้ขึ้นมา ลักษณะเป็นโจทย์แบบนี้ก็คือเราเรียกว่าเป็น concept นะครับ ก็คือเป็นกรอบของเรื่องที่จะค้น ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดูวิธีการถอด keyword ออกมาว่าเราจะถอดจากภาษาไทยเนี่ยคำไหนบ้าง แล้วว่าหลักการค้นของ concept เราจะค้นจากกว้างไปหาแคบนะครับ ตัวอย่างแบบเนี้ยเรียกว่า concept ฉะนั้นคำว่ากว้างไปหาแคบคือให้เรียงลำดับของคำที่เป็นเรื่องใหญ่ เอาไว้ในบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามรองลงมา ที่เราไม่ใส่พร้อมกันเนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาทั้งหมดห้าคำใส่เข้าไป แล้วผลลัพธ์มันเป็นศูนย์นะครับเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ keyword ตัวไหนอ่ะมันทำให้เราไม่เจอเราก็ก็เข้าใจว่า ฐานข้อมูลนี้ไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราผมจะค้นนะครับช้าหน่อยเดี๋ยวชัวร์คือเราจะเริ่มใส่ทีละคู่ก่อน เมื่อใส่เข้าไปปุ๊บถ้าใส่ตัวที่สามยังเจอผลลัพธ์อยู่แต่ถ้าเกิดว่าใส่ตัวสุดท้าย แล้วเป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยแหละไม่ทำให้เราไม่เจอ เราก็จะเปลี่ยน keyword ไปหาคำที่มีความหมายใกล้กันหรือว่าเสมือนกันแบบนี้ อันนี้ก็คือค้นจากกว้างไปหาแคบนั่นเองนะครับในแบบนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะทำมีโจทย์มาให้เยอะแยะเลย ว่าลักษณะของ keyword กับลักษณะของ concept มันจะต่างกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าพอเรารู้เรื่องประเภทของ keyword ไปแล้ว สิ่งที่เราทราบต่อมานะครับก็คือเครื่องหมาย ที่ช่วยในการสืบค้น ที่เป็นภาษาอังกฤษ เครื่องหมายที่เราใช้ได้กับฐานข้อมูลนะครับที่เราใช้ประจำคือเครื่องหมายดอกจันอย่างนี้ ดอกจันจะมีความหมายว่าละตัวอักษรตั้งแต่ศูนย์ตัวอักษรเป็นต้นไป ตัวนี้นะครับให้นึกถึงว่าเวลาเราจำตัวสะกดไม่ได้ เราจำได้บางส่วน ให้ให้เราพิมพ์ตัวอักษรเท่าที่เราจำได้ แล้วก็เอาตัวนี้ละส่วนที่เหลือเข้าไป นั้นส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของมันเองว่าหลังตัว G จะเป็นอักษรใดๆก็ได้ จะเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือเทคนิคของมัน ส่วนอีกอันนึงที่เราใช้บ่อยนะครับก็คือเครื่องหมายคำพูดหรือว่าอัญประกาศ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า quote หรือ quotation mark อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้จะมีความหมายว่าทำให้คำเนี่ย ค้นตรงเหมือนที่เราพิมพ์ ไม่มีคำคั่นกลางระหว่างคำตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยให้ฟังง่ายๆก็คือสมมุติว่าพิมพ์คำว่าขนมจีนเนี่ย มันไม่ได้อ่านว่าขนมจีนอยู่ติดกันเสมอไป มันจะอ่านเป็นทั้งหมดสามคำหรือสองคำอย่างเงี้ยครับมันจะอ่านว่าขนม และจีน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเขา index เขาจะ index ตั้งแต่หนึ่งมีคำว่าขนมหนึ่งคำละ คำว่าจีนหนึ่งคำละแล้วก็ขนมจีนหนึ่งคำละ เราอาจจะเจอบทความที่พูดถึงขนมครกคนจีนนั่งแคะอยู่ ขนมเปี๊ยะผลิตในประเทศจีนขนมจีนน้ำยาก็คือคล้ากันไปหมดความหมายจะแตก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้คำคั่นกลาง หรือลำดับของคำเรียงตามนี้นะครับ ว่า lung ต้องมาก่อน cancer cancer จะมาก่อน lung ไม่ได้ เรียงลำดับตามนี้เลยก็คือให้เอาเครื่องหมายเนี้ยปิดปิดหัวปิดท้ายมัน พวกนี้ก็จะสะกดเหมือนที่เราพิมพ์เลยครับ ส่วนตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือพวก Of เนี่ย hard of hearing นะครับ a and the is am are was were พวกนี้ถือว่าเป็นคำที่เรียกว่าไม่มีอยู่ใน index เป็น ignore word นะครับ stop word แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นวลีที่เราอยากได้คือหูตึง ตรงนี้ of ตัวนี้มันต้องเป็นส่วนหนึ่งของ keyword ฉะนั้น of ตัวนี้จะกลายเป็น keyword ได้ก็ต้องใส่เครื่องหมายนี้ปิดหัวปิดท้ายครอบมันไป of ตัวนี้ถึงกลายมาเป็นคำที่ต้องค้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายที่เราใช้บ่อย จะมีดอกจันกับเครื่องหมายคำพูด ส่วนวงเล็บเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ วงเล็บนี้ก็จำเป็นต้องใช้ใช้เพื่ออะไร เรามาดูก่อนที่เราเข้าใจวงเล็บ เราต้องมาเข้าใจตัวเชื่อมซะก่อนนะครับ มันจะมีเงื่อนไขถ้าเกิดว่าเราค้นคำเดียวน่ะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคำค้นขึ้นไปเนี่ยเราต้องไปสั่งมันนะครับ เหมือนเราเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวเราอยากกินเส้นหมี่เนื้อสดตับ ตัวนี้หมายความว่าในชามเราต้องมีทุกอย่างตั้งแต่เส้นหมี่เนื้อสดแล้วก็ตับ เหมือนเราก็สั่งแม่ค้าว่าเส้นหมี่ and เนื้อสด and ตับก็คือต้องมีทุกอย่างอยู่ในชามที่จะเสิร์ฟให้เรา ตรงนี้ and จึงมีความหมายว่าทุกคำที่ต้องเจอให้เราต่อด้วย and แต่โดยปกติเนี่ยฐานข้อมูลมันจะเป็น default ของมันนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่พิมพ์แค่เคาะวรรคมันจะเป็น and อัตโนมัตินะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนเติม and เติม or เราก็พิมพ์เองสั่งมันก็ได้ ส่วน or ตัวนี้กลายมาเป็นเงื่อนไขว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนเราบอกแม่ค้าว่าเส้นหมี่หรือเส้นใหญ่ก็ได้ ก็คือสองเส้นนี้คุณจะเสิร์ฟมาเป็นเส้นหมี่น้ำเส้นใหญ่น้ำกินได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางเลือก ส่วน not ตัวนี้แคบสุด เหมือนเราสั่งแม่ค้าว่าเส้นหมี่น้ำไม่งอกก็คือไม่เอาอะไร not ตัวนี้ก็คือเป็นตัวตัดว่าเราไม่ต้องการอะไรในผลลัพธ์ของเรา ก็ให้เอา not ไปวางข้างหน้า กว้างสุดคือ or แคบสุดคือ not ส่วนกำลังดีคือ and นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ประสิทธิภาพในการค้นดีก็คือลดการใช้ or เพิ่มการใช้ and เนี่ยพวกนี้เราก็จะใช้ตัวเชื่อมเนี่ยพื้นฐาน แต่วันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคการใช้ตัวเชื่อมขั้นสูงที่เรียกว่า approximately operator นะครับ approximately operator ตัวนี้หมายความว่ามันทำให้คำเนี่ยอยู่ภายในย่อหน้าเดียวกันได้ทำให้คำอยู่ภายในประโยคเดียวกันได้ มันจะดีกว่า and ตรงที่ and เนี่ยสมมติว่าเอกสารนี้มี สิบ หน้าคำแรกอาจจะอยู่หน้าหนึ่งคำที่สองอาจจะอยู่หน้าเก้าถ้าเกิดว่ามันห่างกันเยอะๆความหมายมันจะแตก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันอยู่ภายในเขตข้อมูลเดียวกัน คือประโยคเดียวกัน ย่อหน้าเดียวกัน หรือภายในหน้าเดียวกันเนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า approximately operator คือ near near คือคำให้คำค้นมันอยู่ใกล้กันภายในกี่ keyword ฉะนั้นกี่ keyword ก็คือตรงนี้ครับ คือความหมายของ keyword คือค่า n แต่ไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้นะครับ มันจะมี default ของมันว่ายี่ห้อไหน งั้นยี่ห้อที่อบรมวันนี้มันจะมี ProQuest มี Web of Science มี Springer ที่ใช้ เนีย ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง ส่วนวงเล็บเข้ามาย้อนหาวงเล็บอีกทีหนึ่งครับว่าวงเล็บความหมายของวงเล็บคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายด้วยหลักคณิตศาสตร์ธรรมดานะครับ วงเล็บเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันใช้หลักการเดียวกับ หลักคณิตศาสตร์คือถ้าเรามีสองบวกสาม บวกสามคูณห้าอย่างเงี้ยครับ ปกติถ้าเรามีคูณกับบวกทำพร้อมกันไม่ได้ กฎของคณิตศาสตร์คือต้องทำคูณก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำบวกก่อนเราจะใส่วงเล็บใช่ไหมครับ อันนี้มันเกี่ยวอะไรกับฐานข้อมูลก็คือสมมุติว่าผมมี keyword โรคกลัวน้ำ ในสัตว์สองชนิดคือหมาและแมวอย่างนี้ ตรงนี้ครับมันก็คือเหมือนกับมีบวกกับมีคูณคือมี or กับ and อยู่ที่เดียวกัน มันทำพร้อมกันไม่ได้ โดยฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีค่าตั้งต้นก็คือ default ว่าถ้ามี and or ทำอะไรก่อน ฐานข้อมูลส่วนใหญ่นะครับก็คือจะทำ and ก่อน แล้วมาเป็น or ฉะนั้นถ้าเกิดทำ and ก่อนเกิดอะไรขึ้นก็คือสมมุติว่า ฐานข้อมูลนี้มี หนึ่งแสน record มันก็จะเริ่มสืบค้นว่าในครั้งแรกให้ไปดูก่อนว่าใน หนึ่งแสน record เนี่ย มีรายการไหนบ้างที่มีเอกสารมีทั้ง rabies แล้วก็ cat สมมุติว่า หนึ่งแสน เจออยู่ หนึ่งพัน สำหรับ keyword cat กับ rabies มันก็ตั้งรอไว้ก่อนยังไม่แสดงผลออกมา จากนั้นเงื่อนไขที่สองคือหรือ dog หรือ dog หมายความว่าค้นใหม่เลยว่าใน หนึ่งแสนเนี่ยมี dog อยู่เท่าไหร่ สมมุติว่าใน หนึ่งแสนเนี่ยรายการไหนก็ได้ที่มี dog ไปเจออีก เก้าหมื่น ก็จะกลายมาเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน แทบจะไม่ได้อะไรเลย คือลดไปแค่ เก้าพัน เองนะครับ นั้นอันนี้ขยะเยอะแต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนใหม่ ใส่วงเล็บเข้าไปแบบนี้ ในวงเล็บแบบนี้นะครับจะอ่านว่า เริ่มค้นดูว่าใน หนึ่งแสน record อ่ะมี cat หรือ dog เท่าไหร่ สมมติว่าไปเจอ cat หรือ dog เก้าหมื่น อย่างนี้ มันก็จะบอกว่าให้ไปดูว่า ใน เก้าหมื่น ตรงนี้มี rabies เท่าไหร่ ก็คือไม่ได้ไปค้นใหม่จากแสนนะครับ ไปค้นใหม่จากผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ถ้าอาจารย์ขี้เกียจจำว่ายี่ห้อไหนอะไรก็ค้นก่อนค้นหลัง เอาวงเล็บไปใส่ or เสมอครับ มันก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าในลักษณะแบบนี้ คือ or ค้นก่อน and ได้ขยะน้อยกว่า หรือถ้าเกิดว่าขี้เกียจจำเราสั่งมาเลยครับว่าเราอยากให้อะไรหาก่อนหาหลัง โดย operator มันจะเรียง near not and or แบบนี้ครับ ก็คือถ้า near มาก่อน near ค้นก่อนเลย แต่ถ้าเกิดว่ามี not มาก่อน not ค้นก่อน แล้วก็ลองมาเป็น and สุดท้ายคือ or แต่เราขี้เกียจจำอ่ะ เราก็สั่งมันด้วยวงเล็บนั่นเองนะครับ อันนี้คือเทคนิคเบื้องต้น อ่ะ ทีนี้พอเราทราบตัวเชื่อมแล้ว ก็มาสู่วิธีค้นครับ วิธีค้นก็จะมี Basic กับ Advanced แต่ถ้าเกิดว่าในยุคใหม่ครับ เราใช้ Basic ก็ได้ แล้วเรามาใช้เทคนิคการกรองช่วยที่หลัง แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มจาก Basic แน่นอนว่าผลลัพธ์เยอะแล้วก็กว้างอยู่ เนื่องจากว่าระบุอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า Advanced ข้อดีของมันนี่คือแคบกว่า แล้วก็ปริมาณไม่มาก แต่ข้อเสียคือถ้าเราใส่ผิด ตั้งค่าผิด โอกาสเป็นศูนย์มีเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะเน้นการใช้ Basic Search เป็นหลัก นั้นเทคนิคในการสืบค้นก็จะมี หนึ่ง ก็คือ Keyword สอง เครื่องหมายต้องใช้ไหม สาม ก็คือตัวเชื่อมนะครับ ก็คือเงื่อนไขพวก and or not แล้วก็ สี่ คือการเลือกวิธีค้น อ่ะ ทีนี้พอเราค้นได้ เราก็จะได้ผลลัพธ์ เราก็จะสู่ขั้นตอนการกรองครับ กรองข้อมูลเนี่ย พื้นฐานที่เราใช้อยู่ก็คือปีที่พิมพ์นะครับ เพราะนั้นเราไม่ทราบเลยว่าฐานข้อมูลนี้มีอายุถอยหลังเป็นร้อยปีหรือห้าสิบปี นั้นในการทำบทที่สองหรือทำ literature review การรีวิวงาน เราอาจจะต้องการรีวิวงานไม่เกินสิบปี ห้าปีจากนี้อย่างเงี้ยว่ามีวรรณกรรมเรื่องนี้เยอะแยะไหม เราก็จะใช้ตัวกรองที่เรียกว่าการกำหนดปีที่พิมพ์ แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันเยอะเกินไปเราอาจจะเพิ่ม keyword เข้าไปเรื่อยๆก็ได้นะครับว่าถ้าค้นแล้วมันยังกว้างมาก เราก็ใช้ keyword ตัวรองลงมาค่อยๆใส่ลงไป ส่วนถ้าเกิดว่าฐานไหนมันเป็นสหะ เราก็จะใช้วิธีการกำหนดที่เรียกว่า subject หรือต้องการวารสาร เราก็กำหนดสิ่งพิมพ์ ส่วนพื้นฐานเราจะใช้อยู่ไม่กี่อันนะครับ ก็คือปีที่พิมพ์กับเพิ่ม keyword เป็นหลักนั่นเอง อันนี้คือหลักการกรองข้อมูล ส่วนกรองได้แล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าผลลัพธ์ที่มันเอามาให้เราเนี่ยห้าสิบเชื่อมันนะครับว่าอันที่หนึ่งดีกว่าอันที่สอง เราก็ต้องมาดูว่าฐานข้อมูลอ่ะเขาจัดเรียงตามอะไร ทุกยี่ห้อนะครับจะบอกว่า source results by ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีหลายทางเลือกให้หาคำนี้ชื่อว่า relevance ไอ้ relevance ก็คือการเรียงตามความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ keyword อันไหนที่มีความเกี่ยวเนื่องสูงสุดจะอยู่ด้านบน ทีนี้มันคิดยังไง หลักการเข้าใจง่ายๆก็คือ สมมุติว่ารายการที่หนึ่ง มีหนึ่งร้อยคำนะครับ หรือรายการไหนก็ได้มีความหมายว่ามีคำทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยคำ เจอ keyword ของเราสิบคำ ตัวนี้มันก็จะดูว่า ในเอกสารนี้มีความหนาแน่นชุกชุมอุดมไปด้วย keyword ของเราคิดเป็นร้อยละสิบ ก็คือมีร้อยคำเจอสิบคำก็คิดว่าหนาแน่นชุกชุมอยู่ในอัตราร้อยละสิบ แต่ถ้าเกิดว่าบทความที่สองยาวกว่ายาวพันหนึ่ง เจอ keyword ของเราเท่ากันคือสิบ ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าหนาแน่นชุกชุมอุดมไปด้วย keyword ของเราคิดเป็นร้อยละหนึ่ง ดังนั้นในลักษณะแบบนี้มันจะอยู่ในลำดับถัดมา ดังนั้นถ้าเกิดว่าผลลัพธ์เราจะออกมาสักหนึ่งร้อยเราจะดูไม่เกินสามสิบลำดับแรกก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้ายิ่งอยู่ล่างลงไปมันยิ่งเบาบางลงไปเรื่อยๆ keyword อาจจะเจอคำเดียวก็ถือว่าค้นเจอแล้ว ดังนั้นอันอยู่ล่างๆเนี่ยเหมือนเราดู Google เราไปถึงหน้าสิบไหม เราดูอย่างมากก็คือหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามอย่างเงี้ย หน้าสุดท้ายยิ่งเบาบางเดี๋ยว Google มันก็จะบอกนะครับว่ามันเรียงตามอะไรแต่เราไม่ได้สังเกตเอง ตรงนี้ให้หาพื้นฐานอันนี้ถ้าเกิดว่าอันอื่นดีกว่านี้อย่างสายพวกวิทยาศาสตร์ต้องการความสดของข้อมูลขึ้นมาก่อน เราอาจจะเปลี่ยนการจัดเรียงเป็นปีที่พิมพ์ก็ได้นะครับอันนี้คืออยู่กับว่าเราต้องการเรียงแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหลักจับให้หาคำนี้เอาไว้นั่นเองคือ relevance ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ เราต้องเอาไปเขียนอ้างอิงบรรณานุกรมเอาออกอย่างไร หรือเราจะสั่งพิมพ์ full text เราออกยังไง พวกนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการดูว่าแต่ละยี่ห้อมันมีวิธีการจัดการข้อมูลอย่างไรบ้างนั่นเอง ทันนะครับตัวนี้อ่ะอันนี้คือเทคนิคเบื้องต้น แต่ทีนี้ผมมีเทคนิคของอาจารย์อีกอันนึงก็คือสารสนเทศมันเยอะมากเรามีวิธีการจัดแบ่งยังไงอันนี้ดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้พื้นฐานก่อนแล้วก็หลังจากนี้อาจารย์ก็ไปประยุกต์ใช้กับยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าเวลาเขาแบ่งฐานข้อมูลเนี่ย อันนี้แบ่งตามวิชาชีพผมนะครับก็คือ ลักษณะการนำไปใช้ มันจะมีอยู่ด้วยกันสามประเภท ก็คือประเภทที่หนึ่ง ถ้าฐานมันจะมีประเภทมี full text กับไม่มี full text เมื่อไหร่เราใช้ฐาน full text เมื่อไหร่เราใช้ฐานไม่มี full text ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าอาจารย์กำลังคิดหัวข้ออยู่ แต่หัวข้อนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะ จุดไหนจะไปทำจุดไหนดี ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าสายวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่า ต้องการทำนมถั่วเหลือง ให้มาเป็นโยเกิร์ตอย่างเงี้ย มันมีคนทำหรือเปล่า ทำแล้วมันได้ผลไหม แล้วมันเป็นตัวไหมอย่างเงี้ยเราต้องไปหาวรรณกรรมก่อนว่ามีคนคิด หรือทำวิจัยเรื่องของการเอาถั่วเหลืองมาทำเป็นโยเกิร์ตหรือเปล่า พวกนี้เนี่ยเราจะไม่มีรายละเอียดแค่กำหนดกรอบหัวข้อวิจัยอยู่ เราก็ต้องไปดูว่าถ้างานวิจัยไหนที่มีคนทำน้อย มันจะหาวรรณกรรมมาอ่านยากครับ มันจะทำให้เราแคบแล้วก็ไม่รู้จะออกไปแนวไหนเราก็ต้องเริ่มใหม่เป็นผู้บุกเบิกอย่างนั้น พวกนี้ให้ไปฐานที่เรียกว่าไม่มี full text ก็คือฐานบรรณานุกรมอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสายการศึกษาหรือศึกษาศาสตร์อย่างเงี้ยอยากจะออกแบบ โปรแกรมช่วยสอนสำหรับผู้พิการทางหูและก็ตาอย่างเงี้ย มีคนทำไหม ในลักษณะแบบนี้คือฐานกลุ่มนี้ครับจะไม่มี full text คือฐาน ARIC อย่างเงี้ย พวกนี้เนี่ยเราก็จะใช้ พวกนี้เพราะว่ามีปริมาณข้อมูลเป็นหลักเกือบล้านหรือล้านขึ้นไป แล้วก็ถอยหลังเป็นร้อยร้อยปีก็ได้ หรืออาจจะมีสิ่งพิมพ์หลากหลายชนิดรวมอยู่ด้วยกันเนี่ย อันนี้เป็นการหาเรื่องก่อนนะครับก็คือกำหนดกรอบ แต่ฐาน full text ใช้ตอนไหนเช่น เราอยากจะดูว่าทฤษฎี หรือว่าการใช้ทฤษฎีนี้ไปประยุกต์ใช้กับองค์กรประเภทนี้ มันมีหลักการยังไงใช้ยังไง แล้วก็กี่เดือนกี่ปีขั้นตอนมันเป็นยังไง พวกนี้เนี่ยเราต้องการรายละเอียดซึ่ง Abstract ให้ไม่พอแล้ว เราก็ต้องใช้ฐานกลุ่ม full text ฐานกลุ่ม full text เนี่ยจะมีปริมาณน้อยไม่มากเท่ากับอันนี้นะครับก็คืออาจจะเป็นหลักแสนหรือหลักล้าน แต่ว่าข้อมูลอาจจะสั้นเพราะว่าเขาจะจำกัดปีในการบอกรับอีกว่าดูได้ไม่เกินปีเก้าสิบเจ็ดจนถึงปีปัจจุบันอะไรพวกนี้ ถ้ามหาวิทยาลัยเราซื้อแค่ที่เรียกว่า current package เพราะฉะนั้น อันนี้อย่าไปเกี่ยงงอนมันว่าไม่มี full text นะครับก็คือหาไอเดียหาข้อมูลไว้ก่อน ส่วนอีกอันนึงถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องข้อมูลแต่มุ่งเน้นเรื่องสาขาเป็นเกณฑ์ สาขานะครับฐานข้อมูลก็จะแบ่งตามกลุ่มสหะ ที่เรียกว่า multidisciplinary คือมีทั้งวิทย์สังคมมนุษย์อยู่ด้วยกัน ฐานกลุ่มวิทย์กลุ่มสังคมพวกนี้ ฐานกลุ่มสหะนะครับจะทำเป็นฐานตั้งต้นได้ง่ายเนื่องจากว่าเช่นผมทำเรื่องจิตวิทยาอย่างเงี้ย จิตวิทยามันต้องมีทั้งทางสังคมจิตวิทยาองค์กร จิตวิทยาสายพยาบาลสายวิทยาศาสตร์ฉะนั้นงานของเราอาจจะคาบเกี่ยว ไปอยู่ในหลายๆสายได้ เราก็ไม่รู้จะเริ่มอะไรเราก็แทงกั๊กก็คือเริ่มจากกลุ่มสหะ ส่วนกลุ่มวิทย์เนี่ยเขามีเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะแยกออกเป็นสายเคมี สายวิศวะ นั้นถ้าเกิดว่าเราเหมือนเราไปซื้อ ผลไม้แต่เราไปตลาด ที่ขายเครื่องจักรก็คนละที่กัน เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ก็คือเราก็ต้องดูว่าของเราเป็นอะไร กลุ่มสังคมมนุษย์นะครับ จะมีน้อยหน่อย พวก เอ บี ไอ พวกนี้สังคมศาสตร์ Emerald ก็เน้นสังคมศาสตร์ แล้วก็ฐาน Sage อย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะเป็นสายสังคม แล้วก็ Project Mill จะเป็นทางด้านมนุษยวิทยา เป็นทางด้านวรรณกรรม เป็นทางด้านอะไรพวกนั้นนะอันนั้นนะก็จะอยู่ในฐานเฉพาะด้านนะครับ ในส่วนพวกนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตามชนิดสิ่งพิมพ์ เมื่อไหร่เราใช้วารสาร เมื่อไหร่เราใช้หนังสือ ตัวอย่างนะครับ เช่น อาจารย์อยากจะดูว่าทฤษฎี gap analysis อย่างเงี้ย มันพูดว่า gap analysis หมายถึงอะไร ทฤษฎีนี้มีประโยชน์ยังไง ใครเป็นคนคิด หลักการมันเป็นยังไง มีวิธีการนำไปใช้กับใครนะครับ ในแบบนี้ก็คือ พวกนี้ต้องการ text ก็คือ reference เราก็ต้องไปใช้กลุ่มหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การค้นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์จะใช้ keyword ที่หยาบกว่าการค้นวารสารนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการดูว่า gap analysis นำไปใช้กับองค์กรประเภท ธุรกิจทางธนาคารอย่างเงี้ย มันใช้ได้ผลไหม มันมีปัญหาและอุปสรรคอย่างไร พวกนี้เราต้องไปหางานวิจัย งานวิจัยส่วนใหญ่จะตีพิมพ์อยู่ในรูปแบบของบทความ บทความก็จะตีพิมพ์อยู่ในวารสาร พวกนี้จะอยู่ในกลุ่มวารสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เลือกให้ถูกว่าเราจะใช้หนังสือหรือวารสาร วารสารเนี่ยจะมี keyword ที่ละเอียดกว่า ส่วนอันสุดท้ายเรียกว่ากลุ่ม aggregated คือรวมมิตร มีทั้งหนังสือและวารสารอยู่ด้วยกัน พวกนี้เหมือนเราเข้าไป Big C Lotus Carrefour ครับ เขาไม่ได้ผลิตสินค้ายี่ห้อของเขา มีเขาไปรับคนอื่นมา เพราะฉะนั้นลักษณะของ aggregated คือส่วนใหญ่ไม่ใช่เจ้าของ ก็คือไม่ใช่ publisher พวกนี้ไปซื้อสิทธิ์ในการเผยแพร่มาจากสำนักพิมพ์อื่น เราก็รวมไว้ในชื่อยี่ห้อของตัวเอง อันนี้ก็จะมี EBSCO ครับ พวกนี้เป็นที่รู้จัก ProQuest พวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม aggregated ข้อดีคือมีทุกอย่างซื้อได้ที่เดียวเลย ข้อเสียก็คืออาจจะ delay ในเรื่องของ full text เนื่องจากว่าสำนักพิมพ์อาจจะบอกว่าฉบับใหม่ล่าสุดให้ฉันขายก่อน อีกเดือนหนึ่งคุณก็เอา full text ไปแบบนี้เรียกว่า delay หรือ embargo ในศัพท์ของมันนะครับ ว่า aggregated จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะฮะอันนี้ก็คือเทคนิคในการดูเรื่องของแหล่งข้อมูลที่จะค้น